ค่ะเมื่อวานนี้นะคะเป็นต้นสัปดาห์ก็จริงแต่ว่าความเข้มข้นของการนำเสนอคอนเทนต์ของทางกรุงเทพธุรกิจและฐานเศรษฐกิจเนี่ยไม่ได้เบาบางไปเลยนะคะสำหรับวันจันทร์ที่ผ่านมาคือเมื่อวานนี้เพราะว่าเมื่อวานนี้เราได้มีการจัดสัมมนาที่ถือว่าเป็นสัมมนาที่ให้ความรู้ให้ข้อมูลกับหลายๆท่านที่ได้ไปในงานครั้งนี้ว่าจะทำอย่างไรในการลงทุนเนี่ยเพื่อที่จะได้ผลตอบแทนที่เรียกได้ว่างอกเงยออกมามากกว่าดอกเบี้ยที่ฝากธนาคารกับสัมมนาที่มีชื่อว่า
ครับ
Wealth Forum ลงทุนอย่างไรให้รวย
อืม
จัดโดยกรุงเทพธุรกิจแล้วก็ฐานเศรษฐกิจค่ะ
ครับ
ครับเป็นครั้งแรกที่สองกองบรรณาธิการที่ทำด้านข่าวทางเศรษฐกิจนะครับนำเสนอร่วมกันบูรณาการจัดงานเราต้องการนำอีเวนต์เพื่อนำอีเวนต์นั้นมาทำเป็นคอนเทนต์ให้คุณผู้ชมได้เห็นภาพเรื่องราวหนึ่งที่เกิดขึ้น
ครับ
ทุกคนอยากรู้ว่าแนวนโยบายของรัฐ
ค่ะ
โดยเฉพาะหัวใจในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจเนี่ยจะขับเคลื่อนเศรษฐกิจหลังจากนี้ไปอย่างไรบ้างเราเลยเรียนเชิญรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังคุณอาคมเติมพิทยาไพศิษฐ์มาเป็นผู้ปาฐกถาพิเศษ
ครับ ใช่ครับ จริงๆแล้วเนี่ยท่านอาคมบอกว่าจะมาตั้งแต่เช้านะ แต่ติดเมื่อวานนี้มีครม.นัดพิเศษ
ครับ ครม. นัดพิเศษ
แต่ก็ยังมาให้นะพี่โอมาในช่วงท้ายนะครับ
ครับ มาฉายภาพ สองสาม เรื่องแต่ว่าล้วนแล้วแต่เป็นประเด็นใหญ่ทั้งสิ้นคุณวิลาสินี
โอ้โหวันนี้จะไม่ใหญ่ได้ไงอะพี่โอหน้าหนังสือพิมพ์ถ้าหากเป็นข่าวเศรษฐกิจนะไม่มีเรื่องนี้นี่ถือว่าคุณตกข่าว
อ่า <laughs> ใช่ใช่
เออ คนละครึ่งค่ะคุณผู้ชมคะหลังจากที่เขาเรียกว่าฐานเศรษฐกิจอะพาดหัวว่าสุดปังรู้ไหมคะ
อ่า
ครับ
สุดสุดปัง
รู้จักปัง ปังปุริเย่
ปังคืออะไร โอ้โห
ฮอตมากฮิตมาก
ปังฮอต ใช่ใช่ไปไหนใครก็พูดถึง
คนละครึ่ง
คนละครึ่ง
ใช่ครับ
เป็นมาตรการที่ต้องบอกว่าโดนใจประชาชนโดนใจบรรดาพ่อค้าแม่ค้าโดยเฉพาะคนตัวเล็ก
ใช่ครับ
พี่โอเชื่อไหมว่าตอนนั้นเนี่ยแรกๆเลยเนี่ยได้คุยกับพนักงานของธนาคารกรุงไทยเขาต้องเดินไปหาลูกค้า
อืม อืมหืม
เดินหาร้านค้าเพื่อที่จะสมัครคนละครึ่ง
อืม อืม
ตอนนั้นก็บอกหายากมากคนไม่เข้าใจ
ตอนนี้ป่าไปเท่าไหร่
ตอนนี้ แปดแสน เก้าแสน ไปแล้ว
ไม่พอ
ร้านค้า
ไม่พอเพราะว่าลงทะเบียนบางคนแม่ค้าลงทะเบียนได้รับเขาเรียกอะไร
จำนวนร้านค้า
โอ ที พี อะ
ครับรหัส
รหัส
รหัส
ได้รับรหัสไปแล้วคิดว่าตอบรับ
ค่ะ
ที่ไหนได้รหัสต้องยืนยันกับ
ยังไม่ได้ยืนยัน
พอยืนยันกับ traffic jam <laughs> ตอนนี้แปดแสนกว่ารายร้านค้ารายย่อยห้องแถวทุกคนสแกนตุ้ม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 คนละครึ่ง
ครับ
บอกว่าพอคนละครึ่งปุ๊บรัฐครึ่งหนึ่งประชาชนครึ่งหนึ่ง
อืม
เป็นมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจที่วิธีการล้วงเงินออกจากกระเป๋าประชาชนไปกระตุ้นการใช้จ่าย
อืม ค่ะ
ไม่พอตอนนี้เรียกร้องกันหมดบอกว่าขอเฟสสองเฟสสามเถอะ
อืม เชื่อไหมจนกลับกลายเป็นว่าเมื่อวานเห็นข่าวจากเนชั่นเนี่ยแวบๆเนี่ยปรากฏว่าที่ยุโรปเขาก็มีมาตรการคนละครึ่งคล้ายๆเรานี่แหละ
อืม
คล้ายๆกันเลย
ไม่รู้ใครนะใครต้องเรียนแบบใครสักคนนึงอ่ะอ่ะ
<laughs> แต่เรามาก่อนนะฮะ
อ่ะอ่ะอ่ะลองไปฟังคุณอาคมเติมพิทยาไพศิษฐ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังว่าไอ้คนละครึ่งเนี่ยตกลงจะเอายังไงกันแน่อ่ะดีไหม
ค่ะไปชมกันเลยค่ะ
โครงการคนละครึ่งซึ่งก็ได้รับการตอบรับวัตถุประสงค์ของคนละครึ่งนั้นก็คือว่าต้องการให้พี่น้องประชาชนนั้นเนี่ยในระดับ ฐานรากได้มีกำลังซื้อ คือแทนที่เหมือนห้างแหละครับคือไปที่ห้างนั้นก็ลดให้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อันนี้ก็เหมือนกันคือรัฐออกให้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ไปทานข้าวที่ร้าน ทานข้าวที่ร้านยังเกิดผลงอกเงยขึ้นมาอีกนะครับนอกจากที่จ่ายตามที่โควต้าที่รัฐบาลให้แล้วเนี่ยก็ยังจ่ายเพิ่มขึ้นถ้าพาเพื่อนฝูงไปพาครอบครัวไปนะครับ แต่สิ่งที่มากกว่านั้นก็คือว่าทานข้าวเสร็จก็ช้อปปิ้ง นะครับอาจจะมีตังอยากซื้อของก็เดินช็อปก็ ก็ได้ประโยชน์ไปอย่างทั่วถึง ยังไงก็สนับสนุนโครงการ คนละครึ่งด้วยนะครับใครยังไม่ใช้ใครยังไม่เที่ยวนะครับใครยังไม่ใช้ยังไม่เที่ยวก็ใครยังไม่ ซื้อของหัก สามหมื่น บาทนะครับก็ช่วยกันนะครับเพื่อให้มีกำลังซื้อ consumption ของเราได้ pick up ได้เร็วขึ้นนะครับแม้จะไม่เต็มร้อยก็ตาม ก็ถือว่าเราก็ช่วยเหลือกันนะครับทั้งในภาครัฐภาคเอกชนและก็ภาคประชาชนนะครับ
นี่แหละค่ะสำหรับซุ้มเสียงสำหรับเฟสสองโอ้โห
ครับ
ท่านรัฐมนตรีท่านรัฐมนตรีขายของ
นักข่าวก็
<laughs> ใครยังไม่ได้
ขายดีซะด้วย
ใครยังไม่ใช้ต้องรีบใช้นะฮะ
ขายดีซะด้วยนะคนซื้อเยอะนะ
ผม ผมว่าคิดแค่โฆษณากับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังบอกว่าท่านมาขายของคนละครึ่งในงานเวลฟอรัม <laughs> ท่านบอกว่าต้องทำเพราะว่า
ครับ
ฮอตฮิตมาก
อืม
และตอนนี้บรรดาร้านค้ารายย่อยประชาชนทั่วไป
ค่ะ
มันกระจายตัวออกไปทุกพื้นที่ไม่เฉพาะคนตัวใหญ่แล้ว
ครับ
ที่โอพี่พี่โอไปบุรีรัมย์เนี่ยก็เห็นมีป้ายสำหรับคนละครึ่งจำได้ไหม
อืม ติดเสา
ติดที่เสา
ติด
ไฟฟ้า
ไฟฟ้า
อยู่ที่เสาไฟฟ้าคือให้ทุกคนรู้ว่าร้านนี้เนี่ยรับคนละครึ่งทีนี้พอท่านอาคมเดินลงมาจากเวทีปรากฏว่านักข่าวก็กรูเข้าไปถามเลยเรื่องแรกที่ต้องถามก็คือเรื่องคนละครึ่งเฟสสองที่หลายๆ
อ่า อ่า อ่า
ต่อไม่
เออ
คนอยาก
ต่อ
เออ
ทราบ
ท่านเอายังไง
คือซุ้มเสียงเนี่ยซุ้มเสียงนะไปแน่นอนแต่ว่ามันก็ต้องผ่านขั้นตอนผ่านกระบวนการท่านบอกว่าตอนนี้อยู่ระหว่างการพิจารณานะคะคุณผู้ชมคะแล้วก็แน่นอนว่ามันจะต้องมีการพิจารณาวงเงินงบประมาณในการใช้เฟสสอง
อ่า ท่านว่าไงท่านว่าไง อ่า อ่า
อ่าถ้าฮอตฮิตแบบนี้มันก็อาจจะมีสิทธิ์ผู้ที่ได้รับมากขึ้นหรือเปล่าอันนี้ท่านบอกว่าเดี๋ยวเอาไปเสนอสบส
อืม
ใช่รวมทั้งอาจจะเพิ่มวงเงินในการใช้จ่ายด้วย ปัจจุบันนี้ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทอาจจะมีการเพิ่มให้ด้วยเออ
อืม อืม
เสียดายอ่ะ
ทุกทุกบิน
<laughs> ทุก
คือ
เสียดาย
บินฮะ
ทุกบิน
คือ ร้อยห้าสิบ
ใช่ ตอนนี้คือ หนึ่งร้อยห้าสิบไงเราออก
คือร้อยห้าสิบอยู่
หนึ่งร้อยห้าสิบ รัฐสมทบอีก หนึ่งร้อยห้าสิบแต่เฟสสองเฟส
ร้อยห้าสิบ
ทุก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 การใช้จ่ายนะ
สามเนี่ย ใช่พี่โอ
ใช่ใช่
อ่าทุกทุกการใช้จ่าย
แต่ว่าหนึ่งคนมีหนึ่ง limit วันละร้อยห้าสิบไง
ใช่
อ่าต่อวัน
เออแค่นั้นต่อวัน
ต่อวันต่อวัน
ต่อวันร้อยห้าสิบมันก็เยอะนะ
ใช่ค่ะ ใช่
ผมแอบซักถามท่าน
ว่า
ทั้งส่วนตัวทั้งยังไง
อ่า
ท่านตกลงไอ้คนละครึ่งเนี่ย
อ่า
วัดครึ่งหนึ่งประชาชนครึ่งหนึ่งเนี่ยนะตกลงท่านจะเอายังไง
ค่ะ
เดินต่อหรือจบกันแค่วันที่สามสิบเอ็ด
โอ้ดิฉันว่าต่อแน่นอนน่ะต่อไหม
ท่านรัฐมนตรีอาคมบอกว่ามันมีมาตรการไหนบ้าง ที่ประชาชน เข้าใจและมันมีส่วนร่วมมากขนาดนี้โดยที่รัฐควักจ่ายน้อยที่สุด
อ้าวก็มาตรการนี้แหละสรุปแล้ว
ผมก็บอกว่าก็มาตรการคนละครึ่งนี่ไง
เออ
นั่นนะสิ เพราะถ้าเป็นแบบนี้คุณคิดว่าเราควรจะจบหรือเราควรจะเดินต่อ
<laughs> เออ
<laughs> อ้าว
น่าจะเป็นคำตอบที่ดีที่สุด
เออ พี่พี่อาคมบอกว่าเราเดินต่อกันดีไหม
<chuckles>
อืม
และเดินต่อแล้วต่อไปเราควรขยายยังไงเพราะวิธีนี้
อืม
หลักสำคัญที่สุดที่แนวคิดของท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังเนี่ยนะ
อาครับ
ค่ะ
บอกว่ามาตรการนี้คือมาตรการที่กระตุ้นกำลังซื้อภายในประเทศ
ดีที่สุด
ที่ดีที่สุด
ตรงที่สุด
และครอบคลุมไปทุกกลุ่มที่มีการจับจ่ายใช้สอย
โอ้ อืม
แม้แต่คนตัวเล็กที่ไปซื้อของ
ค่ะ
ครับ
อืม
ก็สามารถได้ส่วนลดนั้นได้ควักจ่ายแค่ครึ่งเดียว
ค่ะ คือวิธีการหลังจากนี้ไปคุณผู้ชมคะถ้าหากใครที่รอเฟสสองเนี่ยเบื้องต้นก็บอกว่าสำหรับผู้ที่เคยได้สิทธิ์แล้วในเฟสแรก
อืม
อาจจะไม่จำเป็นต้องลงทะเบียนใหม่
อืม
เขามีฐานข้อมูลอยู่แล้วอัน่นี้ก็สบายใจได้นะคะเพราะว่ากระทรวงการคลังมีฐานข้อมูล
ใช แต่สิ่งเขา สิ่งเขาต้องการนะ
อืม
ตอนนี้คุณดู ร้านค้าทั่วประเทศที่เป็นโชห่วยก่อน
ค่ะ
ครับ
มันมีทั้งหมดเจ็ดแสนราย
อืม
ค่ะ
ไอ้ร้านก๋วยเตี๋ยวแผงลอยตามไอ้ห้องแถวต่างๆเนี่ยมันยังมีอีกเยอะ
อืม
อืม
ทั่วประเทศ
ค่ะ
แต่คนที่ลงทะเบียนตอนนี้ได้แค่แปดแสนราย
ครับ
อืม
เพราะฉะนั้นถ้ากวาดมาได้อีกสักแปดแสนรายต่อไปการดำเนินนโยบายของรัฐบาลเนี่ยมันจะตรงจุดกับคนตัวเล็กที่ค้าขายอยู่
อืม อันนี้คือเป็นผลพลอยได้ที่เป็นผลพลอยได้หลักจากมาตรการนี้
อืม ใช่
ในอนาคตเนี่ยอาจจะไม่จำเป็นที่จะต้องเขาเรียกว่าอะไรฐานข้อมูลเนี่ยมีอยู่แล้ว
ถูกถูกถูก
เวลาจะออกอะไรหรือว่ามาตรการอะไรที่จะจี้จุดไปยังคนตัวเล็กเนี่ย
ครับ
มีเลยมีฐานข้อมูลอยู่แล้ว
อ่ะ
ใช่ ท่านบอกรอความชัดเจนไม่เกินต้นเดือนธันวาคมนี้รู้แน่นอน
อ่ะ
เฟสสอง เฟสสามเนี่ยมาเมื่อไหร่
ใช่ใช่ใช่ผมถามท่านว่า
ค่ะ เฟสสามเลยเหรอ
อ่า เมื่อเมื่อไหร่พิจารณา
ใช่มีการพูดถึงเฟสสามแล้วคุณฟาง
เมื่อไหร่พิจารณาอย่าปล่อยให้สิ้นมาตรการแล้วออกนะโอ้ยมันต้องทำเร็ว
<laughs>
นี่นี่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังท่านว่าอย่างนั้น
ค่ะ
พ้นจากเรื่องนี้
ครับ
ในงานเวลฟอรัม รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังพูดชัดนะ
ครับ
ผมว่าแนวนโยบายหลังจากนี้ของรัฐบาล
ค่ะ
โดยเฉพาะกระทรวงการคลัง
ครับ
จะดำเนินการในเรื่องห้าเรื่องคุณไอ้
ครับ
ห้าเรื่องเป็นหัวใจหลักเลย
ค่ะ
อืม
นะท่านพูดบนเวทีเลยนะใครจับได้ไม่จับได้ผมจับได้ห้าเรื่อง
อืม
นะหนึ่งเดินหน้าลงทุนภาครัฐในโครงการ โครงสร้างพื้นฐาน
อืม ยัง ยังเป็นสิ่งจำเป็น
ใช่
โดยเฉพาะโครงสร้างพื้นฐานในเรื่องของพลังงานทดแทนนะพี่โอ
อ่าอ่ะอันนี้เน้นเลยนะ
ครับ
นะต่อไป เน้นสนับสนุนแนวทางสร้าง เฮลท์แคร์ ให้เกิดขึ้นกับประเทศไทยที่เป็นแชมป์
อืม
อืม
น่าจะเป็นแชมป์ champ of the world
อันนี้เราอัน นี้ เราได้เปรียบเราได้
ครับ
อ่ะเห็นไหม
เปรียบพิสูจน์แล้วจากโควิด
ใช่ใช่
อืม
สาม เน้นทางด้านการลงทุนของภาครัฐที่ไปสนับสนุนไอ้แนวนโยบายที่ดึงเอกชนมาร่วมทุนในลักษณะ พี พีพี
พีพี พี
ครับ
เห็นไหม
อืมอืม
สี่ปฏิรูปโครงสร้างภาษี
ครับ
อืม
โดยเฉพาะภาษี นิติบุคคลกับภาษีเงินได้บุคคลธรรมดา
ธรรมดา
แต่ทำ
จูงใจ
ทำทำได้ไม่ได้ไม่รู้นะแต่รู้ว่าจะอยากจะทำนะเพราะเรื่องนี้ยกมาหลายรอบแล้วแต่ทำไม่ได้สักทีหนึ่ง
ต้องทำให้ได้ ต้องทำให้ได้คือคือสิ่งที่อยากได้เนี่ยก็คือว่าให้คนที่อยู่นอกระบบเนี่ยเข้ามาอยู่ในระบบมากขึ้นอืม
อ่า อ่า อันสุดท้าย
ค่ะ
ที่ต้องทำมาก นะนั่นคือออกแนวนโยบายเพื่อให้สิทธิประโยชน์บางส่วนเพื่อเอื้อให้ธุรกิจทางด้านอุตสาหกรรม รถยนต์
ครับ
เปลี่ยนมาเป็นรถยนต์รถไฟฟ้าและรถที่
อีวี
ดูแลด้านสิ่งแวดล้อม
อ่า
อืมนี่ไงนี่ไงเรื่องรถเก่าแลกแลกรถยนต์ไฟฟ้าเนี่ยเออ
รถใหม่
อ่าอ่า
เดี๋ยวมาตรการเดี๋ยวสัปดาห์นี้จะออก
อ่า ทั้งหมดเนี้ยแนวนโยบายหลังจากนี้ไปภายในระยะปีสองปีจะอยู่ในห้ากรอบนี้คุณไอซ์
แสนคัน ค่ะ
ครับ
อืม
อืม
ถือว่าเป็นเป้าหมายหลักๆที่กระทรวงการคลังเองก็ตั้งเป้าไว้แล้วนะครับ ดังนั้นเดี๋ยวพาไปฟังกันเลยนะครับว่าแนวนโยบายนะครับในปีหน้าของทางกระทรวงการคลังนั้นจะมีอะไรกันบ้างนะครับ ติดตามกับคุณอาคมเติมพิทยาไพศิษฐ์ครับ
ในช่วงปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นั้นเนี่ย พูดนิดหนึ่งนะครับว่า สุดท้ายแล้วเนี่ย เราจะอยู่ในสถานะยังไงนะครับก็คิดว่าน่าจะ ก็ยังติดลบอยู่นะครับเพียงแต่ว่าขณะนี้กำลังซื้อก็คือมาจากภาคภาครัฐแต่เพียง ด้านเดียวคือรัฐบาลนั้นก็ใช้นโยบายทางด้านการเงินกับทางด้านการคลังเข้าไปช่วย ทุกประเทศก็จะทำเหมือนกันหมด แต่เราอาจจะทำได้เร็วกว่าในหลายๆประเทศอย่างยกตัวอย่างว่าการดูแลประชาชนทั่วทุกกลุ่มนะครับโดยที่ว่าใช้พรก.เงินกู้หนึ่งล้านล้านนะครับซึ่งส่วนที่เราตัดมาในเรื่องของโครงการคนละครึ่งนั้นก็ประมาณ สามหมื่น โครงการช็อปดีมีคืนก็เป็นการหักลดหย่อนภาษีสำหรับผู้ที่มีรายได้ที่จะเสียภาษีนะครับโครงการเราเที่ยวด้วยกันก็เป็นการกระตุ้น เพราะเพราะอะไรนะฮะเพราะเพราะว่า เรามีช่องว่างอยู่เรามีช่องว่างระหว่าง เศรษฐกิจในยามปกติ เศรษฐกิจในยามปกตินั้นประมาณสัก สามเปอร์เซ็นต์ นะครับ ถ้าไม่มีเหตุการณ์ในเรื่องของโควิดนั้นปีนี้เราน่าจะโตได้ประมาณสัก สามเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นั้นเนื่องจากโควิดและประมาณการอยู่ที่หกติดลบ หกเปอร์เซ็นต์ ตัวเลขคาดการณ์ใหม่นะครับติดลบประมาณสัก หกเปอร์เซ็นต์ ก็หมายความว่าเรามี output gap เนี่ยอยู่ประมาณสัก เก้าเปอร์เซ็นต์ ประมาณ เก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับกว่าที่เราจะ กลับมาสู่ในระดับปกติในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ หรือ หกสิบห้า เพราะฉะนั้นถึงนักวิเคราะห์ทั้งหลายถึงบอกว่าเศรษฐกิจของเราจะฟื้นตัวเต็มที่ใช้เวลา เต็มที่นี่ก็ประมาณสักสองปีอย่างน้อยสองปีเพราะเรามีแกลบอยู่ประมาณลบเก้า ลบเก้า ถ้า สิ่งที่เป็นข่าวดีก็อันหนึ่งก็คือเรื่องของวัคซีน นะครับวัคซีนซึ่ง ขณะนี้ก็เป็นที่ทราบว่า effectiveness ของในเรื่องของวัคซีนก็ประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ หรือ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ อัพขึ้นไปนะครับอันนี้ก็เป็นข่าวดีอันหนึ่งที่คิดว่าถ้าวัคซีนนั้นออกแล้วก็เนี่ยมีการกระจายเราเองก็มีการเตรียมตัวในการที่จะเข้าไป ไป ไปออเดอร์ไป มีคำสั่งซื้อทางรัฐบาลก็จัดเตรียมงบไว้ให้นะครับในเรื่องของการ pre-order ในเรื่องของวัคซีน เพราะนี่ก็เป็นข่าวดีหนึ่งถ้าวัคซีนมาเนี่ยก็หมายความว่าความมั่นใจในเรื่องของการเปิดประเทศให้รับนักท่องเที่ยวต่างชาตินั้นก็จะมีมากขึ้น จริงอยู่ว่าในเศรษฐกิจของหลายประเทศนั้นมีการ contain ในเรื่องของไวรัสได้ดีอย่างเช่นประเทศจีนแต่คำถามอยู่ที่ว่า เราก็อยากจะได้อยากได้นักท่องเที่ยวจีนแต่จีนเขาก็บอกเขายังไม่ส่งมาเขายังไม่ส่งมาเขายินดีรับแต่ว่าเขายังไม่ส่งให้นักท่องเที่ยวให้เรา เราก็ยินดีรับเราก็ยินดีรับแต่ถามว่าเราจะมีความมั่นใจให้นักท่องเที่ยวของเราไปเที่ยวต่างประเทศหรือไม่ ก็อยู่ที่ว่า เรามีความมั่นใจมากน้อยแค่ไหนอันนี้ก็คือประเด็นต่างๆที่คิดว่าในเรื่องของ ถ้ามองไปในปีหกสี่นั้นเนี่ย เราก็คาดการณ์มันไว้ดีกว่าเดิมก็ประมาณสัก สี่เปอร์เซ็นต์ นะครับแต่ว่า สี่เปอร์เซ็นต์ นั้นก็ถือว่ายังไม่ยังไม่ยังไม่เต็มร้อยนะครับ นั่นก็เป็นอยากจะเรียนว่าในแนวโน้มปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นั้นเราก็ต้องมองในเชิงบวก ถามว่าจริงๆแล้วเนี่ย เราต้องมีการปรับตัวอะไรบ้าง ถามว่ามาตรการการคลังนั้นจะอยู่ในเรื่องจะสามารถรองรับในเรื่องของ ระยะของการฟื้นตัวได้มากน้อยแค่ไหน ก็ขอเรียนว่านะครับว่า ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นั้นเราไม่มีปัญหานะครับในเรื่องของ ความมีเสถียรภาพทางด้านการคลังความมีเสถียรภาพทางด้านการเงินนะครับ การเงินเราก็ทราบกันดีอยู่แล้วว่าทุนสำรองเรามีค่อนข้างมาก ทางด้านการคลังเรามีพรบในเรื่องของวินัยการเงินการวินัยการคลังอยู่ซึ่งทางกระทรวงการคลังก็ ต้องมอนิเตอร์ในเรื่องของการใช้จ่ายเงินพวกนี้นะครับซึ่งเราก็มี fiscal space อยู่ประมาณสัก สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของวงเงินงบประมาณนะครับวงเงินงบประมาณประจำปีพูดง่ายๆคือปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ หกสิบสี่ งบประมาณปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นั้นวงเงินอยู่ที่ สามจุดสาม ล้านล้าน ถ้า สามสิบเปอร์เซ็นต์ เราก็มี fiscal space อยู่ประมาณสัก เก้าแสนแปด เก้าแสนแปดหมื่น ล้าน อันนี้พูดเงินอีกก้อนหนึ่งนะครับอันนี้เงินไตในงบประมาณปกติ แต่ เก้าแสนแปด นั้นก็คือว่าต้องเป็นโครงการที่ครม.อนุมัติต้องครม.อนุมัติแล้วไม่เกินตรงนี้นะครับไม่เกินในเรื่องของ เก้าแสนแปด ซึ่งขณะนี้นั้นก็มีโครงการต่างๆที่เป็นของหน่วยงานกระทรวงทบวงกรมต่างๆนะครับที่เสนอมา โดยเฉพาะอย่างยิ่ง carry over ในเรื่องของค่าใช้จ่ายที่มาจากงบประมาณปีที่แล้ว หรือว่าโครงการในปีนี้เช่นเรื่องของการประกันรายได้พืชผลนะครับซึ่งอย่างเรื่องของข้าวนะครับซึ่งก็ครม.ก็อนุมัติไปมันก็จะมีเงินจองมีโครงการจองอยู่อย่างนี้ ซึ่งขณะนี้เราก็ยังมีอยู่เรียกว่าเพียงพอนะครับสำหรับปีหกสี่แต่ว่า ถ้าหาก ถ้าถ้าหากมีโครงการที่มากขึ้นไปอีกเราก็คงต้อง พิจารณาในเรื่องของว่าในงบก้อนอื่นนั้นเราจะใช้ยังไง เพราะฉะนั้นในขณะนี้เราก็มีเงินอยู่สองก้อนก้อนหนึ่งคือก้อนงบประมาณปกติอีกก้อนหนึ่งคือพรบพรกเงินกู้ซึ่งสี่แสนล้านนั้นก็เป็นเรื่องของการฟื้นฟูเศรษฐกิจนะครับอย่างที่เราทราบกันนะครับว่าขณะนี้ก็อนุมัติไปได้เพียงแค่ประมาณแสนกว่าแสนสองแสนสามขณะนี้ก็ยังมีรูมยังมีช่องที่จะสามารถใช้เงินเข้ามาในการกระตุ้นเศรษฐกิจได้อีกเรื่องหนึ่งเนี่ยอยากจะเรียนว่า วัคซีนมาก็ดี นะครับขณะนี้เรากระตุ้นเศรษฐกิจในระยะสั้น แต่ถามว่าในระยะยาวนั้นถ้าหากเราต้องใช้เวลาสัก หนึ่งถึงสอง ปีนั้นเราควรจะทำอะไร ผมอยากจะเรียนว่าจริงๆแล้วเนี่ยเดือนเดือนหน้าเนี่ย ทางเราก็ต้องทำงบประมาณปีหกห้าแล้ว นะครับ เพราะนโยบายงบประมาณก็ปีหกห้านั้นก็ เท่าที่ได้มีการหารือกันนะครับก็ถือว่ายังเป็นนโยบายงบประมาณที่กระตุ้นเศรษฐกิจนะครับภาครัฐก็ต้องลงทุนในเรื่องอะไรก็ต้องลงทุนต่อเนื่องในเรื่องของโครงสร้างพื้นฐานนะครับ สิ่งที่เราทำไว้เมื่อประมาณสักห้า ห้าปีหกปีที่แล้ว โดยเฉพาะอย่างยิ่งการลงทุนทางด้าน คมนาคมนั้นก็ยังถือว่าเป็นแกนหลักของการลงทุนของภาครัฐ เรื่องที่สองนั้นก็เป็นการลงทุนทางด้านพลังงาน แต่ถามว่าการลงทุนของภาครัฐจะชี้ไปในทิศทางไหน ผมก็เรียนว่าจริงๆแล้วเนี่ยก็ต้องชี้ไปในทิศทางของการเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม เพราะวาระที่มีการหาที่มีการประชุมกัน ไม่ว่าจะเป็นธนาคารโลกธนาคารพัฒนาเอเชียองค์กรระหว่างประเทศเขามองไปในเรื่องของ clean investment เป็น green investment นะครับ เพราะไม่ว่าจะเป็นนโยบายในเรื่องของการส่งเสริมเรื่องของรถไฟฟ้ารถยนต์ไฟฟ้านะครับก็เป็นแนวหนึ่งแนวแนวนโยบายของรัฐบาล เรื่องของการลงทุนในเรื่องของรถไฟฟ้าในกรุงเทพมหานคร หรือรถไฟในต่างจังหวัดหรือรถไฟความเร็วสูงซึ่งก็ล้วนใช้ในเรื่องของพลังงานสะอาด หรือแม้กระทั่งในเรื่องของการลงทุนในด้านพลังงานเช่น น้ำมัน เมื่อเช้าก็มีการพูดกันในเรื่องว่ายูโรห้าเราจะมาเมื่อไหร่จริงๆเราอยากให้มาเร็วอยากให้มาเร็วในขณะที่ รถที่ใช้ไฟฟ้าก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งรถโดยสารขนาดใหญ่รถบรรทุกขนาดใหญ่ก็อาจจะยังต้องใช้น้ำมันดีเซลอยู่เพราะฉะนั้นพวกนี้เป็นเรื่องของพลังงานสะอาดทั้งนั้น เพราะฉะนั้นแอเรียหนึ่งที่ผมอยากจะ คิดว่าเป็นแนวโน้ม ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม หกสิบสี่ เป็นต้นไปนั้นประเทศเรานั้นคงจะต้องมองในเรื่องของสิ่งแวดล้อมให้มากขึ้น เพราะเราได้รับผลกระทบนอกเหนือจากเรื่องโควิดแล้วเนี่ยยังมีเรื่องของ พี เอ็ม สองจุดห้า ซึ่งนับวันมันก็จะรุนแรงมากขึ้นในประเทศเรานะครับเพราะอะไรก็ตามที่เกี่ยวข้องกับในเรื่องของ พี เอ็ม สองจุดห้า ซึ่ง พี เอ็ม สองจุดห้า นั้น มาจากสองแหล่งหลักๆคือหนึ่งรถยนต์ สองก็คือการเผาในที่โล่งแจ้ง มีสองตัวเท่านั้นเอง เพราะนโยบายต่างๆก็ต้อง เทไปในเรื่องของการให้สิ่งจูงใจกับในเรื่องของการลงทุนในพวกโครงสร้างพื้นฐานที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม เรื่องที่สามนั้นก็อยากจะเรียนต่อว่าแล้วมีอะไรที่น่าจะลงทุนตะกี้เห็นชาร์ตของของท่านวิทยากรท่านหนึ่ง ผมก็เห็นในเรื่องของ healthcare healthcare หรือว่าทางด้าน สาธารณสุขหรือสุขภาพก็เป็นอีก area หนึ่งเป็นอีก area หนึ่งที่ ที่เราน่าจะส่งเสริมนะครับรัฐบาลเองก็ให้การส่งเสริมในเรื่องของธุรกิจในเรื่องของสุขภาพ กระทรวงการคลังก็มีโครงการหนึ่งเราเรียกเป็นโครงการ รามาธนารักษ์ รามาธนารักษ์ก็เป็นการใช้พื้นที่ของที่ราชพัสดุในการพัฒนาโครงการที่ สมุทรปราการ นะครับก็ใช้ที่ของราชพัสดุเนี่ยทำเป็นคอมเพล็กซ์ขนาดใหญ่ เป็นในเรื่องของที่พักสำหรับผู้สูงอายุ หรือผู้ที่อยู่ในแล้วแล้วแล้วระหว่างการ ฟื้นฟูสุขภาพมีโรงพยาบาลแล้วก็มีที่พักแล้วก็มีสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆก็เป็นอีกโครงการหนึ่งที่อยู่ในระหว่างดำเนินการ issue หรือว่าปัญหาของเราเนี่ยยังดำรงอยู่ในหนึ่งเรื่อง ก็คือในเรื่องของ การเสริมสภาพคล่องการเสริมสภาพคล่องให้กับธุรกิจซึ่งวันนี้เรามีในเรื่องของพรกเงินกู้ส่วนหนึ่งก็ ให้ธนาคารออมสินธนาคารออมสินไปปล่อยกู้กับ ธนาคารพาณิชย์คิดดอก สองเปอร์เซ็นต์ อย่างนี้นะครับก็ยังใช้กันน้อยอยู่ อันนี้เราก็กำลังคิดอยู่เหมือนกันว่าเราจะเข้าไปช่วยยังไงนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสายการบินธุรกิจโรงแรมที่รอระยะเวลาของการฟื้นตัวอย่างเต็มที่ เราก็ไม่ได้นิ่งนอนใจนะครับก็ยังหลังจากที่ผมมารับ ตำแหน่งที่กระทรวงการคลังก็มีข้อเรียกร้องข้อเสนอเดิมอยู่แล้วก็เพียงแต่ว่าจะปรับยังไงให้สามารถที่จะปฏิบัติได้ เรื่องสายการบินที่ยังขาดสภาพคล่องอยู่ขณะนี้ก็ได้มีการหารือกันแล้วจนกระทั่งว่า ข้อเสนอนั้นก็ลดระดับลงไปเยอะมากแล้วนะครับ ส่วนทางด้านโรงแรมต่างๆนั้นก็คงจะมีการหารือกันต่อไปว่ารูปแบบเราจะเข้าไปช่วยเหลือกันอย่างไรนะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องที่คิดว่ายังเรื่องสภาพคล่องของภาคธุรกิจนั้นก็ยังมียังมียังมีประเด็นอยู่สำหรับในการที่จะดำเนินนโยบายในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่
เป็นไง
ถือว่าชัดเจนนะห้าเรื่องที่พี่พี่โอบอกเนี่ย
ใช่ไหม
มาหมดเลย
ใช่ผมบอกผม shortlist ผมบอกว่ารัฐมนตรีมุ่งเน้นอย่างเงี้ย
ค่ะ
มุ่งเน้นทำ healthcare เนี่ยทำแน่นอนสนับสนุนให้เกิดขึ้นให้ได้
ครับ
นะเพราะเป็นเขาเรียกตอนนี้น่าจะเป็น Product Champion ของประเทศไทย
ค่ะ
ในภาวะที่การท่องเที่ยวเราทรุด แต่การช่วยเหลือภาคการท่องเที่ยวนี่สำคัญเลยนะ
ครับ
ค่ะ
จะทำยังไง ตอนนี้ แนวทางแรกเอาให้ ดูแลกันว่า จะทำอย่างไรตอนนี้จะไปเอาเงินแบงค์ชาติมาไหม
อืม
เราไปแก้เกณฑ์แบงค์ชาติ
ครับ
อืม
รอลุ้นรอลุ้นรอลุ้นผมฟังแล้วมันน่าจะเป็นข่าวดีสำหรับธุรกิจการท่องเที่ยว
ค่ะ